สวัสดีครับอยู่กับผมตีเล็กสายมันพันโหด สวัสดีแฟนพันธ์แท้ทุกทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานเจมอน ทีมงานรถบรรทุกแต่ง ทีมงานรถแบคโฮ คุณภาพมาตรฐาน บ่อดินสนุกสนุก โหดโหดมันมัน กับดินทรายเด้า นะครับที่บ้านหนองอีเข็มตำบลเมืองเสือ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามครับ เปิดหัวเที่ยวแรกครับสำหรับสายบรรทุก อีซูซุเดก้าสุดหล่อ เสียนุ ลั่นออกไปแล้วครับ เสียนุเมียรวย รถขุดโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super X ของทีมงานเจมอนครับ ท่ามกลางสภาพอากาศ กำลัง พอดีพอดีเลยครับ ไม่ร้อนมาก บ่อดินมาตรฐานเหลือเกิน ฝนตกก็วิ่งได้ เพราะว่าเมืองพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยจะเป็นดินทรายครับ ถ้าแห้งเมื่อไหร่แล้วเด้าอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องไปไหน แต่นี่หน้าฝนครับ เจอน้ำเข้าไปนี่จะแน่น มาแล้วครับ เดก้าสุดหล่อ เสียแทน อีซูซุเดก้าสุดหล่อสีเขียว วิ่งไม่ไกลครับ กิโลเศษเศษ หน้าดินสวยมาก มาเป็นคันที่สองครับ อ่าคันที่สามตามมา ล็อกกี้สีแดง โอ้รอบจัดเหลือเกินครับ เจ้าหนึ่งสี่ศูนย์นี่รอบจัดเหลือเกิน แล้วดินขุดง่ายด้วย องศาวงสวิงได้หมดเลยครับ ปล่อยตัว เสียแมนครับ ล็อกกี้สีแดง ฮะ อะไรนะ ไปเดี๋ยวตามไป <laughs> ลงมาดัดกระจก ไปล่อต้นไม้ต้นไหนมาไม่รู้ ทางเข้ามานี่ต้นยูคาลิปตัส สองข้างทางเลย แคบมากพอดีกับตัวรถ ปล่อยตัวครับ เสียแมนล็อกกี้สีแดง นี่มาเป็นคันที่สามครับ จอดแบบนี้ แน่นอนคันที่สี่ต้องมาครับ โน่นมาแล้ว อิคคิวสั่ง คันที่สี่นี่ล็อกกี้สีน้ำเงิน เป็นทางด้านของเสียอิคคิวซังครับ ชื่อสั้นๆก็คือเสียคิว ชื่อยาวๆก็ ไพเราะไพเราะ อิคคิวซัง ลงมาแล้วครับ ฮะ อะไรนะ อ้าว โดนเขาหลอกว่ายางรั่ว เขาจะตัด เขาจะตัดกำลังคู่ต่อสู้แล้วเดี๋ยว <laughs> วิ่งใกล้ด้วย วิ่งสะดวกสบายอย่างนี้ รายจ่ายก็จะ เบาหน่อยนะครับ แต่ถ้าวิ่งโหดๆยากๆรายจ่ายนี่ก็จะเพิ่ม น้ำมันก็กิน ค่าสึกหรอรถก็เพิ่ม ไปแล้วครับ โอ้รอบจัดดีเหลือเกินครับ ป๋านี่อาวุโส นะครับถือว่า วิชานี่ระดับปรมาจารย์เลยแล้วครับ เก็บดินร่วงมาพร้อมเลย เนียนตาเลยครับ ฝีมือนี่ระดับซือแปะเรียกอาจารย์ ปรมาจารย์เรียกครูกันเลยทีเดียวครับ เจ้าเบียร์น้อยร้อยลีลาครับผม มาเป็นคันที่ห้าครับ ในสังกัดเจมอนในชั่วโมงนี้ ทุกที่ที่มีงาน ไป นะครับขอให้บอก ไปหมด วันนี้ อยู่ในชุดของเจมอนครับ ฮีโน่เมกาสีขาวสุดหล่อ จอมดีเดือด ประจำทีมงานทนายต้อยเลย วันนี้ส่งมาช่วยราชการกับทีมงานเจมอนครับ นิ่มมาก รถแมคโครนี่นิ่มมาก เนื้อเนื้อเน้นเน้น โว้เข้าโค้งอย่างแรงเลย ดูสิครับถนนหนทาง พอดีกับรถเลยครับ โอ้ มากับสายฝุ่นสายลมเลยครับ เสียเอ็น จอมดีเดือดอีกหนึ่งคันครับ อุ้มใหญ่ๆมา ไล่ตูดมาครับ ล็อกกี้สุดหล่อ เสียยะ บี้ตูดเสียเอ็นมาเลย ปล่อยตัวปล่อยตัวที่ห้าปุ้งกีครับ ห้าปุ้งกีใหญ่ๆสวยงามครับ นี่มาเป็นคันที่เจ็ดครับผม ล็อกกี้สุดหล่อคันนี้เสียยะ ฉายาเสียยะ ขวัญใจมอต้น ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ฝีมือล้วนๆครับ แต่ปัจจุบันนี้มอปงมอปลายกันหมดแล้ว มหาลัยก็มี เหลืออีกคันหนึ่งครับ เหลือเสียแบงค์อ้าวนี่มาพอดีเลย คันสุดท้ายครับ คันนี้ ชุดนี้แปดคัน ปล่อยตัว ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ เสียแบงค์ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูที่เทกันบ้าง ดูมุมบ่อดินกัน แล้วก็จะพาไปดูมุมของที่เทกันบ้างนะครับว่า จะ โหดมันฮาขนาดไหน ติดตามกันต่อไป รอบจัดเหลือเกิน ปล่อยตัว โอเคครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ